ปีตัดสินพระทัยเข้าพิธีอภิเษกสมรสในเดือนตุลาคมนี้ครับโดยพระองค์ทรงแจ้งเรื่องนี้ต่อสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติภูฏานให้ได้รับทราบในระหว่างเสด็จไปทรงเปิดวาระสมัยประชุมรัฐสภาภูฏานครั้งที่เจ็ดในวันนี้ กษัตริย์จิกมี่ทราบดีว่าพระสงฆ์นิกรชาวภูฏานต่างวาดหวังว่าพระราชินีพระราชินีของพวกเขาจะต้องสวยเป็นพิเศษอีกทั้งต้องฉลาดและก็มีบุคลิกที่สง่างามแต่พระองค์มองว่าผู้ที่จะมาเป็นพระราชินีนั้นจะต้องเป็นคนดีและเหนือสิ่งอื่นใดจะต้องเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวในการรับใช้ประชาชนและประเทศชาติซึ่งพระองค์ก็ได้ค้นพบบุคคลที่มีคุณสมบัติที่ว่านั้นแล้ว ว่าที่พระราชินีของภูฏานคือเจตซันเปมาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นชาวเมืองทิมพู กำลังศึกษาที่วิทยาลัยรีเจนต์ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเป็นผู้ที่มีจดจิตใจเปี่ยมไปด้วยเมตตาและกรุณาเมื่อรวมกับความเฉลียวฉลาดและประสบการณ์ตามวัยทำให้พระองค์มั่นใจว่าเธอจะเป็นกำลังสำคัญในการรับใช้ประเทศชาติในฐานะพระราชินีของชาวภูฏานได้ สำหรับพิธีอภิเษกสมรสนั้นกษัตริย์จิกมี่จะขอร้องรัฐบาลภูฏานไม่ให้จัดพิธีที่ยิ่งใหญ่หรือหรูหราจนเกินไปนักเพราะความสุขของพระราชบิดา และความอยู่ดีมีสุขของบรรดาพระสงฆ์นิกรชาวภูฏานคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ครับ ทันทีที่กษัตริย์จิกมี่ มีข่าวเตรียมพิธีอภิเษกสมรสแพร่กระจายออกไปตามสื่อต่างๆโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตนั้นบรรดาชาวภูฏานและชาวต่างชาติก็แสดงความยินดีกับข่าวดังกล่าวนี้ เพราะผู้คนจะประทับใจในพระจริยวัตรอันงดงามและเต็มไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของพระองค์ครับ กษัตริย์จิกมี่วัย สามสิบเอ็ด ชันษาเป็นกษัตริย์ที่ทรงพระเยาว์ที่สุดในโลกนะครับขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงปกครองประชาชน หกแสนห้าหมื่น คนโดยมุ่งเน้นความสุขมวลรวมของประชากรในประเทศเป็นสำคัญนะครับ